ถ้าเราจะเทียบทางโลกแล้วก็ เป็นผู้ต้องขังมาตลอดเวลา เหมือนคนที่เกิดอยู่ในเรือนจำ โตอยู่ในเรือนจำโตอยู่ในโตในห้องขัง เลยไม่มีวันออกมาดู โลกภายนอก อยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในห้องขัง ตั้งแต่เล็กจนโต จึงไม่ทราบว่าภายนอกเขามีอะไรกัน ความสุขความทุกข์ก็เห็นกันอยู่เพียงใน เรือนจำ ไม่ได้ออกมาดูโลกภายนอกเขาว่าเขามีความสุขความสบาย เขามีอิสระยังไงบ้าง มีความรื่นเริงมันถึงไปมาหาสู่ไปแบบไหนมายังไงอยู่ยังไงกัน โลกภายนอกเขาอยู่กันยังไง ไม่มีทางทราบได้ เพราะเราอยู่ในเรือนจำมาตั้งแต่วันเกิด เด็กอยู่ในเรือนจำมาตั้งแต่วันเกิด นี่เราเป็นข้อเทียบเคียง ความสุขความทุกข์ก็เท่าที่มีอยู่ในนั้น ไม่มีอะไรพิเศษไม่ได้มีอะไรได้ไปจากโลกนอก พอเข้าไปสู่ภายในเรือนจำให้ได้เห็นว่า นี่เป็นสิ่งที่แตกต่างจากโลกในคือเรือนจำ สิ่งนี้มาจากโลกนอกคือคือภายนอกจากเรือนจำ เอามาเทียบเคียงกัน พอให้ทราบว่านี่เป็นนั่นนั่นเป็นนั่นอันนั้นดีกว่านี่อันนี้ดีกว่านั่นอย่างนี้ ไม่มีเพราะไม่มีสิ่งใดเข้าไปเกี่ยวข้อง มีแต่ เรื่องของเรือนจำ สุขหรือทุกข์มากน้อยเพียงไรอดอยากขาดแคลนลำบากลำบน ถูกกดขี่บังคับ ขนาดไหนก็เคยเป็นมาอย่างนั้นดั้งดั้งตั้งแต่ดั้งเดิม เลยไม่ทราบจะออกไปไหน จะปลดเปลื้องตนไปได้ยังไงจะออกไปโลกนอกโลกนอกไม่ทราบอยู่ที่ไหน เพราะเห็นแต่โลกในโลกถูกควบคุมอยู่ตลอดเวลา กดขี่บังคับเฆี่ยนตีกัน ทรมานกันอยู่อย่างนั้นอดอดอยากอยากขาดขาดแคลนแคลน ตลอดถึงที่นอนหมอนมุ้ง อาหารปัจจัย อยู่ อาศัยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในลักษณะของนักโทษในเรือนจำทั้งหมด มันก็อยู่กันไปได้ เพราะ มันไม่เคยเห็นโลกนอกว่าเป็นยังไง พอที่จะเข้าไปเทียบเคียง ว่าอันใดดีกว่าอันใดอันใดมีสุข กว่าอะไรบ้าง พอที่จะได้ มีแก่จิตแก่ใจอยากเสาะแสวงหาอยาก ออกไปสู่โลกภายนอก จิตที่ถูกควบคุมจาก อำนาจแห่งกิเลสอาสวะทั้งหลาย มันก็เป็นเช่นนั้นคือถูกคุมขังอยู่ด้วย กิเลสประเภทต่างๆตั้งแต่กลับไหนกันในเช่นเกิดมาในปัจจุบันนี้มันก็มีมาตั้งแต่วันเกิด ถูกควบคุมมาเรื่อยๆไม่เคยได้เป็นอิสระภายในตัวเองเลย ถึงยากที่เราจะทราบได้ว่า ความสุขที่นอกเหนือไปจาก จิตที่เป็นอยู่เวลานี้มันคือความสุขอะไร มันเช่นเดียวกับ คนที่เกิดอยู่ในเรือนจำมาตั้งแต่เด็ก เลยไม่ทราบว่าโลกนอกเขามีความสุขความรื่นเริงบันเทิงความสะดวกสบายอิสระ ของเขาเป็นยังไงไม่เคยเห็น เห็นแต่ถูกกดถูกขี่ถูกบังคับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่เครื่องบังคับให้รับความลำบากลำบนอยู่ตลอดเวลา ในจิตใจที่ถูกกิเลสอาสวะทั้งหลายบังคับ กดขี่อยู่ตลอดเวลาก็เป็นลักษณะเช่นนั้นจึงไม่ทราบว่าจะออกทางไหนไปยังไง โลกนอกเป็นโลกยังไง ทำท่านประกาศสอนอยู่ป้างป้าง มันก็ไม่ค่อยจะสนใจแต่ยังดี ที่ผู้สนใจมี บางแห่งบางสถานที่ไม่มีเลย ว่าโลกนอกเป็นอย่างไร ไม่มีใครประกาศไม่มีใครพูดให้ฟังไม่ทราบว่าศาสนธรรม เป็นอย่างไร ความสุข เป็นอย่างไร ที่เกิดขึ้นจากอรรถจากธรรมเกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร นี้ไม่ได้ยินเพราะไม่มีศาสนานี่เหมือนกับว่าโลกนอกไม่ปรากฏเลย มีแต่เรือนจำเท่านั้นเกิดมาในโลกนี้มีแต่โลกเรือนจำเป็นที่อยู่ที่อาศัยที่เป็นที่ตายอยู่นี่หมด นี่จิตใจก็ไม่ทราบว่า อะไรที่จะให้ความสุขความสบายเป็นอิสระยิ่งกว่าความเป็นอยู่เวลานี้ ถ้าจะเทียบเข้าไปอีกแง่หนึ่งก็เหมือนกับว่าเป็ด เล่นน้ำอยู่ใต้ถุนบ้านถุนเรือนแช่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 อยู่นั่น ที่สกปรกโสมมขนาดไหนมันก็พอใจเล่น เพราะไม่เคยเห็นน้ำมหาสมุทรทะเลไม่เคยเห็นน้ำบึงน้ำบ่อที่ไหนที่กว้างขวาง ที่แหวกว่ายหัวหางกลางตัวได้อย่างสะดวกสบาย มันเห็นแต่น้ำใต้ถุนบ้านถุนเรือน ที่เขา เทล้างสิ่งล้างของลงไปแล้วก็ตึก ขังนั้นมันก็เล่น มันก็สนุกสนาน แหวกว่ายของมันได้อย่างสะดวกสบายรื่นเริง เพราะเหตุไรเพราะไม่เคยเห็นน้ำที่ กว้างขวางลึกยิ่งกว่านั้นพอที่ให้เกิดความรื่นเริงบันเทิงความสุขความสบายแก่การไปมาหรือการแบกว่ายหัวหางกลางตัวได้รับความสะดวกสบาย มันไม่เคยเห็น นั้นก็มีความรื่นเริงอยู่กับน้ำใต้ถุนบ้านถุนเรือน เป็นธรรมดาของเป็ด ประเภทนี้ ส่วนเป็ดที่เขาอยู่ ตามลำคลองนั้นเป็นอีกอย่าง มันสนุกสนาน เที่ยวตาม หัวน้องคลองบึงเจ้าของไล่ไปเที่ยวที่ไหนมันก็ไปเต็มถนนหนทางข้ามมาถึงโอ้โหเป็น แผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นมันเต็มเป็นร้อยร้อยเป็นพันพัน มันเป็นเป็ดอีกประเภทหนึ่ง นี่ได้แก่อะไร ก็เที่ยวเข้ามาก็ได้แต่จิตที่ไม่เคยเห็นความสุขความสบายความรื่นเริงบันเทิง ที่เกิดขึ้นจากอรรถจากธรรม ซึ่งเป็นเช่นเดียวกับ เป็ด เล่นน้ำในลำคลองหรือใน บึงบางต่างๆด้วยความสะดวกสบาย เรามีความสุขเกิดความสุข ด้วยอำนาจของกิเลสบังคับบัญชาอยู่นี้ซึ่งเหมือนกับเรือนจำ ทีนี้เมื่อจิตได้รับการอบรม จากโลกนอกและเนี่ยที่นี่ โลกนอกหมายถึงธรรม ออกมาจากโลกุตระธรรม โน้นมาตั้งแต่แดนนิพพานลงมาโดยลำดับลำดับจนกระทั่งถึงมนุษย์โลก ท่านชี้แจงแสดงไว้หมด ขั้นหมดภูมิทีเดียว ผู้ที่มีอุปนิสัย มีความสนใจต่อโลกนอก ต่อความสุขที่จะยิ่งที่ยิ่งกว่าไปกว่าความเป็นอยู่เวลานี้มี เมื่อเรายิน ยังอัดยังทำและอ่านตามตำรับตำราเกี่ยวกับเรื่องโลกนอก คือเรื่องอัดเรื่องทำเรื่องความปลดเปลื้องความทุกข์ความทรมานที่ถูกบังคับขับไสอยู่ภายในจิตใจ โดยลำดับลำดับแล้วจิตใจก็มีความ รื่นเริงบันเทิงมีความพออกพอใจสนใจที่อยากฟังสนใจอยากจะปฏิบัติ จนปรากฏผลขึ้นมา โดยลำดับลำดานั่นแหละเริ่มเห็นกระแสแห่งโลกนอกพาดพิงเข้ามาแล้ว และจิตใจก็มีความดิ้นรน ที่จะพยายามแหวกว่ายออกให้พ้นจาก ความกดขี่บังคับซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจอันเปรียบเหมือนนักโทษ ในเรือนจำอันนี้ และยิ่งได้ปฏิบัติทางด้านจิตใจมีความสงบขึ้นมากมาเพียงไรความตะเกียกตะกายความอุตสาห์พยายาม ก็ยิ่งมีมากขึ้นมากขึ้น สติปัญญาก็ค่อยปรากฏค่อยปรากฏขึ้นมาเห็นโทษแห่งความกดขี่บังคับภายในจิตใจเห็นคุณค่าแห่งธรรม อันเป็นเครื่องปลดเปลื้องและผลเกิดขึ้นจากการปลดเปลื้องได้ได้มากน้อยเพียงไรก็เป็นความ สบายภายในจิตใจเบาอกเบาใจ นี่เป็นเครื่องเพิ่มศรัทธาขึ้นโดยลำดับ ความอุตสาห์ความพยายาม ความอดความทนมาตามๆกันมาทีเดียวสติปัญญาที่เคยนอนจมอยู่ในตัก แต่ก่อนก็ค่อยฟื้นตัวตื่นขึ้นมาค้นคิดพินิจพิจารณา แม้สิ่งเหล่านี้จะเคยเป็นข้าศึกมานมนาน กระทบกระเทือนกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่เคยสนใจคิดก็เกิดความสนใจขึ้นมา อะไรมากระทบกระเทือนทางตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งแต่ก่อนก็เหมือนคนตาย ถือเป็นธรรมธรรมดาธรรมดา ไม่สะดุ้งไม่สะเทือนสติปัญญาเพราะได้คิดค้นบ้างเลย แต่เมื่อ เข้าสู่กระแสแห่งธรรม ได้รับการอบรม ในฟื้นสติปัญญาเห็นทั้งโทษเห็นทั้งคุณ ประจักษ์ใจซึ่งเป็นของมีอยู่ด้วยกันทั้งโทษทั้งคุณภายในใจนี้แล้ว จิตใจก็มี ความคล่องแคล่วที่จะคิดพินิจพิจารณาเกิดความ อาถรรพ์ ขุดค้น เห็นทั้งโทษ พยายามแก้เห็นทั้งคุณพยายามแหวกว่ายพยายามส่งเสริม ไปโดยลำดับลำดับนี่เรียกว่า จิตค่อยปลดเปลื้องจากสิ่งกดขี่บังคับ หรือจากเรือนจำ ออกได้โดยลำดับลำดับ ยิ่งมองเห็นโลกนอกอีกด้วยแบบที่นี่ โลกนอกเป็นโลกยังไงเหมือนเรือนจำที่อยู่เวลานี้ไหม ตาก็เดินพอมองเห็นโลกนอกเขาเขาเป็นอยู่ยังไงเขาไปมายังไง โลกนอกเราเป็นอยู่ยังไงภายในเรือนจำ ความเป็นอยู่ภายในกิเลสครอบงำนี้เป็นยังไง ความที่เบาบางกิเลสออกไปโดยลำดับลำดับจิตใจมีความรู้สึกยังไงบ้างนี่มันเทียบกันโดยลำดับลำดับทีนี้มีโลกนอกโลกในเข้าเทียบกันแล้วทีนี้ คือความสุขความสบายที่เกิดขึ้นจากการแก้ไขกิเลสออกได้โดยลำดับก็ปรากฏความทุกข์ที่กิเลสยังมีบีบคั้นอยู่ก็ทราบชัดเห็นอยู่โทษพยายามแก้ไขอยู่ตลอดเวลา ไม่ลดละความภาคเพียร นี่แหละ สติปัญญาศรัทธาความเพียรเริ่มหมุนตัว ตอนที่เห็นโลกเห็นทั้งโลกนอกมากน้อย และเห็นโทษทั้งโลกในที่กดถูกกดขี่บังคับมาเรื่อยๆแต่ก่อนไม่ทราบจะอะไรมาเทียบมันไม่เห็นไม่รู้ เกิดขึ้นมาก็จมอยู่ในความทุกข์ความทรมานอย่างนี้ความขึ้นชื่อว่าความสุขนั้นไม่ปรากฏ จากโลกนอกเลยนี่คือไม่ปรากฏจากอรรถจากธรรมเลย ปรากฏก็ปรากฏแบบความสุขที่ ความทุกข์ คือ รออยู่ฉากหลัง ที่คอยจะมาเหยียบย่ำทำลาย หรือล้างความสุขนั้นให้หายไปโดยลำดับทั้งหมดทีนี้เราได้เห็น ความสุขภายนอกก็เห็นโลกจากโลกนอกก็เห็นความทุกข์ภายในก็เห็นความสุขที่ภายในเรือนจำก็เห็นหรือความสุขที่มี ที่มีอยู่ที่อยู่ใต้อำนาจของกิเลสก็เห็นความทุกข์ที่อยู่ใต้อำนาจของกิเลสก็เห็นรู้โดยสติปัญญาของตนเอง ประจักษ์กับใจ เห็นความสุขที่เกิดขึ้นจากโลกนอกคือได้แก่ กระแสแห่งธรรม ที่ซาบซึ้งเข้าภายจิตใจก็เห็น นี่พอเป็นข้อเทียบเคียงกัน ไปโดยลำดับลำดับการ ปฏิบัติโดยลำดับเห็นโลกนอกโลกในทั้งคุณและโทษเอามาประกอบ เอามาเทียบเคียงกันโดยลำดับ ยิ่งจะเกิด ความภาคเพียรความอดความทน ขึ้นโดยลำดับลำดับ จนกระทั่งอะไรผ่าน เข้ามา ขึ้นชื่อว่า เรื่องของกิเลสซึ่งเคยกดขี่บังคับจิตใจแล้ว ต้องต่อสู้กันทันทีทันที แก้ไขปลดเปลื้องหรือรื้อถอนกันโดยลำดับ เพื่ออำนาจแห่งสติปัญญามีความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลัง จิตใจก็หมุนไปเอง เมื่อความเห็นโทษมีมากความเห็นคุณมีมาก ความอยากรู้อยากเห็นอยากหลุดพ้นมีมากเพียงไร เรื่องความภาคเพียรก็ต้องมีมากความอดความทนตามๆกันมาเพราะอยู่ในใจดวงเดียวกัน เห็นโทษก็เห็นใจทั้งดวงนั่นแหละใจทั้งดวงมันผู้เห็นโทษเห็นคุณก็ใจทั้งดวงมันผู้เห็น ที่การที่พยายามแหวกว่ายด้วยวิธีใดตามความสามารถของตนก็เป็นเรื่องของใจทั้งดวงจะเป็นผู้ ทำความพยายามปลดเปลื้องตนเองนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เป็นอาการของจิตเป็นเครื่องสนับสนุนจิตจึงมาพร้อมๆกันคือศรัทธาความเชื่อต่อมรรคต่อผล ความเชื่อต่อแดนพ้นทุกข์ วิริยะความภาคเพียรที่จะทำตัวให้หลุดพ้นไปโดยลำดับขันติความอดความทน เพื่อบึกบืนให้ผ่านพ้นไปได้ก็มาโดยลำดับมาพร้อมๆกันเลย สติปัญญาที่ใคร่ครวญไปตามแนวทางอันใดถูกอันใดผิด ก็มาตามๆกันมา นี่ถ้าเราจะพูดตามหลักธรรมที่ท่านกล่าวไว้ก็เรียกว่า มรรคสมังคี ค่อยรวมตัวเข้ามาอยู่ในจิตแห่งจิตดวงเดียวนี้ อะไรก็รวมเข้ามาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตตลอดสัมมาสมาธิรวมอยู่ในจิตดวงเดียวนี้ทั้งหมด ไม่ไปที่อื่นสัมมากัมมันตะก็มีแต่เดินจงกรมนั่งสมาธิเข้าแล้วทีนี้เออ กัมมันตะงานชอบในทางอื่น มันผ่านมาโดยลำดับพอเข้าถึงงานอันละเอียด รวมเข้ามาจิตเป็นมรรคสมังคีคือมรรครวมตัวเข้ามาสู่จิตดวงเดียว สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปได้แก่ เรื่องของปัญญาค้นคว้าอยู่ตลอดเวลา เกี่ยวกับเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่อง สิ่งต่างๆที่ปรากฏสัมผัสเกิดขึ้นและดับไปทั้งดีทั้งชั่วทั้งอดีตอนาคตที่เข้ามาปรากฏภายในจิตใจสติปัญญาจะเป็นผู้ฟาดฟันหันแหลกไปโดยลำดับ ไม่รอให้เสียเวลาเวลา นะสัมมากัมมันตะก็คือนั่งภาวนาเดินจงกรมบ้างนั่งสมาธิในท่าต่างๆเนี่ยกัมมันตะการงานชอบ ที่เกี่ยวกับทางกายก็ทำอย่างนี้เกี่ยวกับทางใจก็วิริยะคือความภาคเพียรเนี่ย ธรรมะอาชีวะก็พูดตั้งแต่เรื่องอรรถเรื่องธรรมสนทนากันก็มีแต่สันเลขธรรมได้แก่ทำเป็นเครื่องขัดเกลาหรือเป็นเครื่อง ล้างชำระล้างกิเลสอาสวะออกภายในจิตใจเราจะทำด้วยวิธีใด กิเลสถึงจะออก ไปหมดไปโดยสิ้นเชิงนี่สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ อารมณ์อันใดที่เป็นข้าศึกต่อจิต เรียกว่าเลี้ยงชีพผิด อารมณ์เป็นข้าศึกต่อจิตจิตต้องมีความมัวหมองจิตมีความมัวหมองไม่ใช่ของดีต้องเป็นทุกข์ขึ้นมาภายในจิตใจมากน้อยตามส่วนแห่งจิตที่มีความละเอียดขึ้นไปโดยลำดับ อันนี้ก็ชื่อว่า เป็นยาพิษเลี้ยงชีพไม่ชอบ แก้ไขทันทีทันที อารมณ์ของใจที่เป็นไปเพื่อความรื่นเริงเป็นไปเพื่อความสุขความสบายนั่นแหละคืออารมณ์ที่เหมาะสมกับจิต นี่เป็นอาหารที่เหมาะสมเนี่ยเลี้ยงชีพชอบเลี้ยงเข้ามาตรงนี้ สัมมาวายามะเพียรชอบเพียรเพียรอะไรนี่เราก็ทราบท่านบอกเพียรในที่สี่สถานอะไร ท่านมา พยายามละบาปที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไปเนี่ยบาปคืออะไรก็คือความเศร้าหมองความทุกข์นั่นเอง ละบาปคืออะไรพยายามสังรวมระวังจะให้บาปเกิดขึ้น ก่อนระวังจิตที่มันจะคิดเที่ยวกว้านเอา เรื่องความทุกข์ความทรมานเข้ามาสู่ใจนั่นเองเพราะความคิดความปรุงนั้นมันเป็นเรื่องของสมุทัยพยายามระมัดระวังรักษานี้ แล้วสิ่งใดที่พยายามแก้ไขได้แล้วก็อย่าให้มันเกิดขึ้นอีกหนักมันก็เป็นอย่างนั้น พยายามเจริญสิ่งที่ เป็นกุศลเป็นความเฉลียวฉลาดให้มีมากขึ้นโดยลำดับลำดับเนี่ยเป็นในสี่สถานที่มีที่ไหน สมประทานสี่ท่านว่าเฮ้อ มันก็อยู่ในที่นี่สมาสติก็ดูอยู่ในตัวของเราเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปที่ไหนความรู้ความรู้ตัวรู้อยู่ตลอดเวลา อะไรจะมาสัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายจะไม่เข้าไปสู่ใจจะไปที่ไหนใจเป็นสถานใหญ่โตคอยรับทราบเรื่องราวต่างๆทั้งดีทั้งชั่วจิตเป็นผู้วินิจฉัยใคร่ครวญสติเป็นผู้คอยดู ตรวจ ตาพาทีอยู่เสมอในเมื่ออันใดเข้ามาเกี่ยวข้องกับใจเป็นดีหรือเป็นชั่วอารมณ์ชนิดใดเนี่ย สติปัญญาใคร่ครวญ เลือกเฟ้นในอารมณ์ต่างๆที่เข้ามาอันใดที่เห็นว่าไม่ชอบธรรมจิตมันจะสลัดทันทีทันทีคือปัญญานั่นแหละมันสลัดปัดทิ้งทันทีทันที เนี่ยสมาสมาธิอ้าวมันมั่นอยู่ตลอดเวลา นั่นประการหนึ่ง ในขณะที่เราจะเข้าสมาธิให้เป็นการพักผ่อนจิตเพื่อเป็นกำลังของปัญญาในการค้นคว้าต่อไปแล้วก็พักเสียพักในสมาธิ คือเข้าสู่ความสงบได้แต่หยุดการปรุงการแต่งการคิดค้นคว้าทางด้านปัญญาโดยประการทั้งปวง ให้จิตสงบตัวเข้ามาอยู่ นิ่งๆอยู่อย่างสบายไม่ต้องคิดต้องปรุงอะไรซึ่งเป็นเรื่องของงาน ถ้าจิตให้สบายโดยความมีอารมณ์เดียวหากว่าจิตมันมีความเพลิดเพลินต่อการพิจารณาไปมากมายก่ายกองจะยับยั้งไว้ไม่ได้แล้วเอาพุทโธเป็นเครื่องฉุดลากเข้ามา ให้จิตอยู่กับพุทโธคำบริกรรมกับพุทโธนี้แม้จะเป็นความปรุงก็ตามแต่เป็นความปรุงอยู่ในจุดเดียว ความปรุงอยู่ในจุดเดียวนั้นเป็นเหตุที่จะให้จิตมีความสงบ ตัวได้ด้วยความปรุงอันนั้นเช่นคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธหากว่าจิตมันจะแยกออกไปทำงานเพราะความเพลิดเพลินในงานงานยังไม่เสร็จเราก็ให้พยายาม กำหนดคำบริกรรมถี่ยิบเข้าไป ไม่ยอมให้จิตนี้ออกไปทำงาน คือจิตขั้นที่เพลินต่องานเป็นมันมี เผลอไม่ได้ แต่จะว่าเผลอมันก็พูดยากรามือไม่ได้ว่างั้นพูดยังไง เรารามือไม่ได้มันจะต้องโดดไปหางานเอาตอนนี้เราต้องให้ หนักแน่นในการบริกรรมบังคับจิตให้อยู่กับอารมณ์อันเดียวคือพุทโธ เป็นเครื่องยับยั้งจิตกำหนดพุทโธพุทโธให้มันถี่ยิบอย่างนั้นแล้วกับพุทโธกับจิตก็เป็นอันเดียวกันแน่วลงสงบ พอจิตสงบลงมาจิตก็สบายปล่อยวางงานอะไรทั้งหมดเย็นขึ้นมา ซึ้งภายในจิตใจนี่คือสมาธิ สมาธิที่ชอบ ในขณะที่จะพักต้องพักอย่างนี้ท่านเรียกว่าสัมมาสมาธิเป็นสมาธิที่ชอบ พอสมควรได้กำลังแล้ว พอเราปล่อยเท่านั้นล่ะจิตมันจะดีดทันทีเลย ดีดออกจากความเป็นหนึ่งความเป็นอารมณ์อันเดียวนั้นจะสองกับงานละทีนี้และทำงานไปอีก ไม่ห่วงกับเรื่องของสมาธิในขณะที่ทำงานและในขณะที่ทำสมาธิให้มีความสงบก็ไม่ต้องห่วงกับงานเช่นเดียวกัน ขณะที่พักต้องพักเช่นเรารับทานก่อนรับทานในขณะที่รับทานไม่ต้องทำงานอะไรทั้งนั้นนอกจากทำงานในการรับทาน เราจะพักนอนหลับกันนอนหลับให้สบายสบายในขณะที่หลับไม่ต้องไปยุ่งกับงานอะไรทั้งหมด แต่เวลาทำงานแล้วเราไม่ต้องยุ่งในเรื่องการกินการนอนตั้งหน้าทำงานนี่ชื่อว่าทำงานเป็นชิ้นเป็นอันทำงานเป็นวรรคเป็นตอนทำงานถูกต้องโดยการโดยเวลา เหมาะสมกับเหตุการณ์ เราเรียกว่าเป็นสัมมากัมมันตะชอบงานประเภทนี้ชอบไม่ก้าวก่ายกันเป็นงานที่เหมาะสม เรื่องสมาธิปล่อยไม่ได้การปฏิบัติเพื่อความราบรื่นของใจเราจะเห็นว่าสมาธิอยู่เฉยๆไม่เกิดประโยชน์ ไม่ถูก ถ้าผู้ติดสมาธิไม่อยากจะออกทำงานเลย อย่างนั้นเห็นว่า ถูกต้องการตำหนิสมาธิเพื่อให้ผู้นั้นได้ถอนตัวออกมาทำงาน แต่ถ้าจิตมีความเพลิดเพลินในงานแล้วเรื่องของสมาธิก็มีความจำเป็นในด้านหนึ่งในเวลาหนึ่งจนได้ คนเราทำงานไม่พักผ่อนนอนหลับบ้างเลยนี่ ทำงานต่อไปไม่ได้อืม แม้จะรับทานอาหาร มันเสียไปด้วยการรับทานก็ให้มันเสียไป ผลที่ได้ก็คือธาตุขันธ์มีกำลังจากการรับทานได้กำลังวังชาขึ้นมาเพื่อประกอบการหน้าที่การงานต่อไปได้อีกเนี่ย เงินจะเสียไปข้าวของสิ่งอะไรต่างๆที่เรานำมารับทานจะเสียไปเสียไปเพื่อเกิดประโยชน์ เพื่อเป็นพลังในในร่างกายของเรามันจะเป็นอะไรไปมันเสียไปเสียอย่างนี้ไม่เสีย ผลเสียประโยชน์อะไร ถ้าไม่รับทานกำลังจะเอามาจากไหน ต้องรับทานเสียไปก็เสียไปเพื่อกำลัง เพื่อให้เกิดกำลังขึ้นมานี่การพักสมาธิในขณะที่พักให้มีความสงบ ความสงบนั่นแหละเป็นพลังของจิตที่จะหนุนทางด้านปัญญาได้อย่างคล่องแคล่ว เราต้องพักให้มีความสงบถ้าไม่สงบเลยมีแต่ปัญญาเดินท่าเดียวก็เหมือนกับมีดไม่ลับหิน ฟันตุ๊บๆติ๊บๆไม่ทราบเอาสันลงเอาคมลงมีแต่ความอยาก รู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยากถอดอยากถอนโดยทีเดียวโดยที่ปัญญาไม่รับเป็น สิ่งที่หนุนหลังคือความสงบเย็นใจให้เป็นกำลังตัวเองแล้วมันก็เหมือนที่มีดไม่ได้รับหินนั่นเอง ฟันในทุกๆทิศๆไม่ค่อยขาดง่ายๆ เสียกำลังวังชาไปเปล่าๆ เพราะฉะนั้นเพื่อความเหมาะสม ในขณะที่ พักต้องให้พักการพักผ่อนจึงเหมือนกับว่ารับหินรับปัญญานั่นเอง พักธาตุพักขันธ์คือสกลกายก็มีกำลังพักจิตก็มีกำลังด้วย พอมีกำลังแล้วออกคราวนี้ก็เหมือนกับมีดได้รับหินแล้ว อารมณ์อันเก่านั่นแหละปัญญาอันเก่านั่นแหละผู้บำเพ็ญก็ผู้เก่านั่นแหละแต่กำหนดลงไปนี่มันขาดทะลุไปเลย คราวนี้เหมือนกันกับคนที่มาพักผ่อนนอนหลับหรือรับทานอาหารให้สบายรับมีด รับพระให้เรียบร้อยแล้วไปฟันไม้ท่อนนั้นแหละ คนคนนั้นแหละมีดเล่มนั้นแหละแต่มันก็ขาดได้อย่างง่ายดายเพราะมีดก็แหลมมีดก็คมคนก็มีกำลัง มีอารมณ์ก็อารมณ์อันนั้นแหละปัญญาก็ปัญญาอันนั้นแหละแต่ได้ รับหินแล้ว กำลังของจิตก็มีแล้ว เป็นเครื่องหนุนปัญญาจึงแทงทะลุไปได้อย่างรวดเร็วผิดกับเราไม่พักในสมาธิเป็นไหนๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของสมาธิกับเรื่องปัญญาจึงเป็นธรรมเกี่ยวเนื่องกันไปเดิมดับ เป็นแต่เพียงว่าทำงานในวาระต่างกันเท่านั้น วาระนี้จะทำสมาธิก็ทำเสีย วาระนี้จะพิจารณาทางด้านปัญญาให้เต็มอัด เต็มธรรมเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มสติกำลังเราก็พิจารณามาให้เต็มเหตุเต็มผล เวลาจะพักก็พักให้เต็มที่เต็มฐานเหมือนกัน เวลาให้ให้เป็นคนละ ละเวลา ไม่ให้ก้าวก่ายกันทั้งจะพิจารณาทางด้านปัญญาทั้งเป็นห่วงสมาธิเวลาพิจารณาแล้วเวลาที่เข้าสมาธิแล้วทั้งจะ เป็นอารมณ์กับเรื่องปัญญาอันนี้ไม่ถูก จะปล่อยทางไหนจะทำงานอะไรให้ทำเสียอย่างนั้นจริงๆให้เป็นชิ้นเป็นอันนี่เหมาะสมถูกต้องที่ว่าสัมมาสมาธิก็เป็นอย่างนี้เอง ในเรื่องของกิเลสที่ว่ามันเป็นเครื่องกดถ่วงจิตใจ จิตของเรานี่เหมือนเป็นนักโทษกิเลสอาสวะทั้งหลายครอบงำจิตอยู่ตลอดเวลาบังคับทรมานจิตใจมาตลอดตั้งแต่ เกิดมานี้ เมื่อปัญญาได้ถอดถอนออกโดยลำดับดับแล้วมันก็มีความสว่างไสวขึ้นมา ความเบาบางของจิต ก็เป็นคุณอันหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการถอดถอนสิ่งที่เป็นภัยสิ่งที่กดถ่วงออกได้เราก็เห็นคุณค่าแห่งอันนี้ เราพิจารณาไปเรื่อยๆ อะไร รวมแล้วกิเลสอยู่ที่ไหนภพชาติอยู่ที่ไหน มีอยู่ที่ใจดวงเดียวทั้งหมดนอกนั้นเป็นกิ่งก้านสาขาเช่นออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ออกไปนั้น ต้นของมันจริงอยู่ที่ใจ เวลาเราพิจารณาสิ่งนั้นรอบเข้ามารอบเข้ามาแล้วจะเข้ามาสู่ใน จิตดวงเดียวนี้ทั้งหมด วัฏฏะวนไม่ได้แก่อะไรได้แก่จิตดวงเดียวนี้เป็นผู้หมุนเป็นผู้เวียนเป็นผู้พาให้เกิดให้ตายอยู่ตรงนี้ เพราะอะไรเพราะเชื้อของมันมีอยู่ภายใน เมื่อใดใช้สติปัญญาพิจารณาค้นคว้าเห็นชัดเจนลงตัด ออกมาเข้าตัดเข้ามาเป็นลำดับลำดับลำดับจนกระทั่งถึงเข้าถึงจิต ซึ่งเป็นตัวการสำคัญมีอวิชชาเป็นสิ่งสำคัญมากที่อยู่เป็นเชื้อวัฏฏะอยู่ภายในจิตใจ แยกแยะลงไปพิจารณาลงไป ไม่ให้มีอะไรเหลืออยู่ว่านี่คือนั่นนั่นคือนั่นกำหนดลงไปให้หมดเช่นเดียวกับสภาวธรรมทั่วๆไป แม้ใจจะมีความสว่างไสวขนาดไหนก็ตามก็ให้พึงทราบว่านี่เป็นเรือนใจที่พอพักอาศัยไปชั่วกาลชั่วเวลาเท่านั้นหากยังไม่สามารถพิจารณาให้แตกกระจายลงไปได้ แต่เราอย่าลืมว่า จิตที่มีความเด่นดวงนี่แหละ คือเรื่องของวิชาแท้ พิจารณาเอาเอานั้นแหละเป็นเครื่องพิจารณาเป็นเป้าหมายแห่งการพิจารณา เอาอันนี้จะสลายลงไปจนหมดไม่มีอะไรเหลือจนกระทั่งผู้รู้ไม่ได้คิดหายจมไปด้วยกันก็ให้รู้สักที เราพิจารณาเพื่อรู้หาเพื่อรู้ความจริงให้เห็นเพื่อเพื่อเห็นความจริงเพื่อรู้ความจริง ให้มันลงถึงเหตุถึงผลถึงความจริงทุกสิ่งทุกอย่างอะไรจะชิบหายลงไปให้ชิบหาย แม้ที่สุดผู้รู้ที่กำลังพิจารณานี้จะชิบหายไปตามเขาก็ให้รู้อ่ะ เราไม่ต้องเหลือไว้ว่าเป็นอะไรเป็นเกาะเป็นดอนของเราอะไรเป็นเราเป็นของเราไม่ไม่ ไม่มีเหลือไว้ทั้งนั้นพิจารณาให้ถึงความจริงไปด้วยกันหมด สิ่งที่เหลือนั่นแหละคือสิ่งที่หมด วิสัยของสมมติที่จะเอื้อมเข้าไปถึงจะไปทำลายได้แล้ว นั่นแหละท่านเรียกว่าความบริสุทธิ์ ธรรมชาติถึงความบริสุทธิ์นี้จะไม่มีอะไรทำลายได้เลยกิเลสเป็นสิ่งสมมติมีเกิดขึ้นได้ดับไปได้เพราะนั้นจึงชำระได้ มีมากมูลขึ้นมาได้และทำให้ลดน้อยลงไปก็ได้ทำให้หมดสิ้นไปก็ได้เพราะเป็นเรื่องของสมมติ แต่จิตล้วนๆซึ่งเป็นธรรมชาติ เรียกว่าวิมุตติถ้าหลุดบริสุทธิ์แล้วเรียกว่าวิมุตติถ้าไม่บริสุทธิ์มันก็เป็นสมมุติเช่นเดียวกับสิ่งทั้งหลายเพราะสิ่งสมมุตินั้นแทรกตัวของมันอยู่ เมื่อได้แก้นี้ออกจนหมดแล้วธรรมชาติที่เป็นวิมุตตินี่แหละเป็นธรรมชาติที่จะทำอะไรไม่ต่อไปไม่ได้อีก ก็ไม่ทราบจะทำอะไรให้เป็นไปได้อีก เพราะมันพ้นวิสัยที่จะทำแล้ววิสัยที่จะทำก็มีแต่เรื่องของสมมติทั้งนั้นเมื่อแก้สมมติออกจากใจหมดแล้วมันก็หมดวิสัย แล้วอะไรชิบหายจริง ทุกข์ก็ดับไป เพราะสมุทัยดับไป นิโรธความดับทุกข์ก็ดับไป มรรค เครื่องประหารสมุทัยก็ดับไป สัจธรรมทั้งสี่นี้ดับไปด้วยกันทั้งนั้น ทุกข์ก็ดับสมุทัยก็ดับนิโรธก็ดับมรรคก็ดับ ฟังสิ อะไรที่รู้ว่านี้ทุกข์ดับไป สมุทัยดับไปนิโรธดับไปมรรคดับไป นะ อะไรที่รู้ว่าสิ่งนั้นนั้นดับไป ผู้นี้แหละ ผู้ไม่ใช่สัจธรรม ผู้นี้ผู้เหนือสัจธรรมการพิจารณาสัจธรรมพิจารณาเพื่อผู้นี้เท่านั้น เมื่อถึงตัวจริงนี้แล้วสัจธรรมทั้งสี่ก็หมดความหมายไปเองโดยไม่ต้องไปชำระไม่ต้องแก้ไข ไม่ต้องไปปลดเปลื้องเช่นปัญญาของเรานี่เวลานี้เราทำงานเต็มที่แล้วปัญญาเราปล่อยได้ไม่ต้องไปตั้งกำหนด ไม่ต้องไปมีกำหนดกฎเกณฑ์สติก็ดีปัญญาก็ดีซึ่งเป็นเครื่องรบสิ่งนี้พอ ข้าศึกสงครามมันหมดไปแล้วเรื่องนี้มันก็หมดปัญหามันไปเองนั่น อะไรที่เหลืออยู่ ก็คือความบริสุทธิ์นั่นแหละพระพุทธเจ้า ที่นำไปสอนโลกประกาศธรรมสอนโลกเอาจากธรรมชาติที่บริสุทธิ์นี่แหละไปสอน สอนโลกศาสนธรรมออกจากธรรมชาติอันนี้ ต้อง และอุบายแห่งการสอนต้องสอนทั้งเรื่องของทุกข์ของสมุทัยของนิโรธของมรรคเพราะอาการเหล่านั้นเป็นอาการเกี่ยวข้องกับจิตดวงนี้ ให้รู้วิธีแก้ไขรู้วิธีดับรู้วิธีบำเพ็ญทุกสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางอันไม่ต้องพูดอะไรต่อไปอีกแล้วได้จากความบริสุทธิ์ นี่ออกโลกนอกแล้วทีนี้ ออกจากเรือนจำแล้วไปสู่โลกนอกนอกโลกอิสระเสรี โลกไม่ต้องถูกอะไรคุมขังเลยแล้ว โลกนี้ไม่มีใครอยากไปกันเพราะไม่เคยเห็นฮะ นี่โลกอันนี้เป็นโลกสำคัญโลกุตระฮะ เป็นแดนสูงกว่าโลก แต่เราเทียบว่าโลกนอกนอกจากสมมุติทั้งหมด เราเรียกว่าโลกไปอย่างนั้นน่ะเพราะโลกมีสมมุติก็ว่าไปอย่างนั้นนี่ มันพิจารณา มันออกจากที่คุมขังนี่ดี เกิดก็เกิดในที่คุมขังอยู่ก็อยู่ที่คุมขังตายก็ในที่คุมขังอยู่นั่น ไม่ได้ตายนอกจากเรือนจำสักทีเอามันนอกเรือนจำสักที เนี่ยแสนสบายแสนสบายดังพระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายท่านท่านก็เกิดในเรือนจำเหมือนกัน แต่ท่าน ออกไปตายนอกเรือนจำอืม ออกไปตายนอกโลกไม่ได้ตายอยู่ในโลกกฎขี่บังคับนี้ฮะ เราพิจารณา ละการแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรขอยุติ